ทำไมทรัมป์ถึงอยากได้ Greenland นักหนา เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังกันค่ะ จริงๆจะบอกว่าแค่ทรัมป์เนี่ยก็คงไม่ถูกค่ะ แม้กระทั่งออสเตรเลียเองเนี่ยก็เคยมีการขอใบอนุญาตในการทำเหมืองแร่ rare earth แต่ก็ถูกทางรัฐบาล Greenland ปฏิเสธไปค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีค่ะ ว่า Greenland เนี่ยอุดมไปด้วยแร่ธาตุภายใต้หิมะที่ขาวโพลน ที่เรียกว่า rare earth element เช่นยูเรเนียม นิกเกิล ไทเทเนียม และทองคำที่มีความสำคัญต่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนและแบตเตอรี่เองก็ตาม และแน่นอนว่ามันก็มีความจำเป็นต่อการผลิตพลังงานสะอาด นอกจากนี้พื้นที่แห่งเนี้ยก็ยังมีแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่ยังไม่ถูกสำรวจอย่างเต็มที่อีกต่างหาก และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าพูดถึงก็คือเรื่องภูมิศาสตร์ของ Greenland ที่กลายเป็นที่น่าจับตามองมากขึ้น เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เพราะพอยิ่งน้ำแข็งละลายเนี่ยก็ยิ่งทำให้มีเส้นทางการเดินเรือใหม่จากยุโรปไปยังเอเชีย ที่ใกล้กว่าคลองสุเอซซึ่งจะเปิดโอกาสให้เศรษฐกิจใหม่ๆนั่นเองค่ะ ซึ่งรัฐบาล Greenland และเดนมาร์กเองเนี่ยก็ออกมาบอกเลยว่าไม่ขายค่ะ แล้วถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะ เพื่อนๆจะว่ายังไง จะขายให้ทรัมป์ไหม แล้วรอบหน้าจะมาเล่าอะไรให้ฟังก็รอติดตามชมกันนะคะ